รถสวยนะ
อืม คันหากินน่ะ
หากินอะไร ส่งพิซซ่างั้นเหรอ
มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่ของ ก็น่าจะรู้นี่
เฮ้ย จีบแฟนกูเหรอ
เอาเว้ยเป็นเรื่องแล้ว
เออเธอก็แค่ติดใจ รถเราเนี่ย
รถเราต่อให้รถเต่ายายฉันก็ยังทิ้งไอ้เศษเหล็กของแกไม่เห็นฝุ่นเลยเว้ย
แล้วไวเปอร์ของพ่อนายอ่ะ
ไอ้คันนี้นะห้าร้อยแรงม้าระบบไอเสียบอลล่าเร่งถึงหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดสาม วิ
โอ้โหเป๊ะเว้ยใช่เลย
ว้าว ท่องโบรชัวร์มาเป๊ะเลยนะเนี่ย
ลุยเลยต้องมา เอากันไปเลยไปเอาไปเลย
สงสัยงานนี้ประกันไม่เคลมต้องเคลียร์กันเอง
เอาว่ะ
เอาแล้วเลย มือขว้างได้สวย
เดี๋ยวช่วยไว้เลย เลยเลยเลย เห็นข้อมือหยุดเงือกเลยเว้ย
ว่าไงจะเคลียร์ไม่เคลียร์